นี้เราจะไปดัก กุ้งเคร์ยฟิชนะครับ นี่เราเตรียมเนื้อเนื้อหมูไว้ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอาไก่มา ไม่คิดว่ามันอากาศจะร้อนมาก ก็ลองดูนะว่า จะได้เปล่า แต่คิดว่าน่าจะโอเค เพราะฤดูกาลโอเคละ เพราะว่ามันเริ่มร้อนละนะ summer กำลังมานี่อันนี้เราจะใช้เนื้อหมูวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอานี้ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ดูที่มันจะกินหมูไหม แต่ว่า เอ่ออาจจะได้พวกปลาดุก พวกปลาอะไรเข้ามาด้วยก็ได้ เดี๋ยวลองดูกัน ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จับใส่อย่างนี้เนาะ แล้วก็เอายางรัดไว้ เหยื่อมันจะได้ไม่กระจายไป ดู นี่ครับ ลองดูเนื้อหมูนะว่าจะ ได้เป็นไงมั่งอืมโอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ครับ ลองดู นี่เราจะใช้กรงแบบนี้นะอุ๊ยอันนี้มันมันมันโฟ foldable นะครับ inflatable นี่มันนี่ครับ ขยายมาแล้ว แม้ร้านนั้นเราเสร็จแล้วก็พับเก็บได้อย่างนี้นะโอเคนี่อ่ะ เอาเนื้อใส่เข้าไป วางไว้ตรงนี้ แล้วมันก็เข้าไปตรงนี้มันก็ออกไม่ได้นี่เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเอาไปเอาเชือกมาผูกก่อนเนี่ยเดี๋ยวเชือกมาผูกตรงนี้ นี่ครับแล้วเดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวลองดูสิเอาริมริมตรงนี้แล้วกัน
ไปตรงนู้นน่ะ ตรงกลางกลางหน่อยอ่ะ
ตรง เอาโอเคพ่อส่องไฟนะ โยนไปตรงเนี้ยนะ
นั่นน่ะเออ
โอเคป่ะ
นั่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ตรงนี้
อืมเดี๋ยวดูสิว่ามันตรงนี้เพราะปีนี้น้ำมันขึ้นขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน มันจะหาทางเข้าเจอหรือเปล่าเพราะว่านี่มันโยนไปมันมัน balance หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ โอเคนะโอเคครับ
You, you, you. California dreaming about you.
โอ้มาทำไมกันเยอะแยะเลยเนี่ย หืม มาทำไมกันมาทำไมกันลูก ฮะ ฮะ มาทำไมกันเยอะแยะเลยเนี่ยดูนะ ดูเนี่ย ไปเลยไปเล่นที่อื่นเลยเยอะเกินไปแล้วไปเราไปเล่นที่อื่นเร็วๆ ไม่ต้องมาแห่แห่นะเนี่ย เร็วๆมานะมา เล่นที่อื่นเลยไม่ต้องมาเล่นแถวนี้เลยขี้เต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะตามพื้นเนี่ย ไปเลย อ่านี่เช้าแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าเหยื่อที่เมื่อคืนโยนไว้นี่ครับเป็นยังไงมั่งก็ overnight แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ลองดึงขึ้นมาครับอืม ดึงขึ้นมานะ อุ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โห ได้ทั้งโอ้เต็มเลยอ่ะโอ้อะไรเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้มีมีมีโอ้ยมีมีเต็มเลยครับ ดูเพียบเลยอ่ะ ดูอะไรมั่งในเนี่ยโอ้โหมีทั้งปลาบู่มีทั้งเคร์ยฟิชสองตัวนี่เห็นไหมมีเคร์ยฟิชสองตัวนะ ดูสุดยอดเลยมีปลาบู่ด้วยดู โอ้เยอะเลยเนี่ยดูดิเดี๋ยวขึ้นไปเลี้ยงข้างบนครับ โอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปเลี้ยงข้างบนโอ้เต็มเลยไปไปเปิดดูข้างบนดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวจะมาดึงดูข้างในครับนี่เมื่อคืนก็ได้หนึ่งตัวนะนี่เมื่อกี้ดึงขึ้นมาโอ้เพียบเลยดูสินี่มีปลาบู่ปลาแปลกๆนี่มีเคร์ยฟิชสองตัว ดูครับอยู่ข้างในออกไปได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับนี่หูตัวเริ่มเลยเดี๋ยวจับลองจับเคร์ยฟิชก่อน นี่ดู โอ้ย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  โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หมีระวังนะลูกหมีหมีกลัวป่ะลูกหมีระวังนะ นี่เต็มเลยดูสิ ทิ้งไว้ข้ามคืนนี่จะลองจับออกมาทีละตัว เอ้ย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 ไหน ออกมากัน เดี๋ยวกล้ามขาดเร็วๆดึงมา นี่ครับ ตัวหนึ่งแล้ว นี่ก็เป็นตัวผู้นะเห็นไหม ตัวผู้ ปล่อยออกไป นี่น่าจะเป็นตัวเมียนะกล้ามเล็ก อ๋อนี่ตัวเมีย นี่แหละตัวเมีย ดูครับดูครับ ดู โอ้สง่ามากเลย ดูครับ เดินไปแล้วครับ โอ้ โอ้สู้ไปด้วยดูเห็นไหมเห็นไหม อืม ดูครับ อ่านี่เจอกันแล้วครับนี่อันนี้อันนี้ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวหนึ่งดูนี่ก็ตัวหนึ่งดู นี่โห จะจับใส่ลงอ่างให้เต็มเลย นะสง่ามากเลย นี่ครับตอนนี้เราจะมาทำการจับปลาไม่รู้ปลาอะไรนะเหมือนปลาซักเกอร์นะปลาบู่เนี่ยนะดูครับ
เนี่ย
อ่ะปล่อยลงไหมโอ้ยดูดิปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้โอ้ย ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับเพียบเลย เอ๊ะมีปลาดุกตัวหนึ่งมั่งรู้สึก เนี่ย อ๋อไม่มีปลาไม่มีปลาดุกเลยมีแบบลูกเหมือนปลาซักเกอร์เหมือนอะไรปลาบู่โอ้นี่ตีกัน ดูนี่ตีกัน ดูครับเดี๋ยวไปทำท่อให้มันหลบนะนี่อีกตัวหนึ่งพ่อนี่ไงมีตัวหนึ่ง
โอ้พากันมาหมดเลยนะ
อืมอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปทิ้งไว้อีกรอบหนึ่งอ่ะตอนบ่ายเนี่ยไปจับไปเคร์ยฟิชอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับไปอีกรอบหนึ่ง